เป็นห่วงเพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็นห่วง เป็นห่วงแบบกำลังคนที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ขณะนี้ครับ
ครับ
ก็รู้สึก
เสีย เสียดายไหมครับพี่
เสียดายเสียดายครับ
สำหรับคนดี ๆ อย่าง อย่างทั้ง สองท่าน
เสียดายมากครับเสียดาย
อืม เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ มันก็พูดอะไรไม่ออก แต่ว่าเราก็พยายามทวงความยุติธรรมให้ให้แก ให้แกให้เต็มที่ครับ
ครับ
เราอยู่เราก็ทำงานต่อไปตามนโยบายของ
ครับ
คิดว่าแกคงต้องการให้เราเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ครับ
เบื้องต้นแล้วเขาเป็นคนที่ยังไงบ้างครับพี่ต่อเพื่อนร่วมงาน
โอ้แต่ว่าเป็นคนดีมากครับ แล้วก็มีน้ำใจครับ แล้วก็เป็นที่รักของ ของลูกน้องทุกคนครับ
ครับ มีความหวังในเรื่องของคดียังไงบ้างครับพี่
ความหวังคดีก็ต้องปล่อยไปตาม ปล่อยไปตามกฎหมายครับ เพราะว่าก็ตามกล้องตามอะไรครับ มัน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 หนีกันไม่ออกอยู่แล้ว แล้วแล้วแต่
อืม
แล้วแต่ ทุกคนเลยครับ
ยังมีกำลังใจอยู่ ดีอยู่นะพี่
ก็ดีครับ มีกำลังใจดีอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับ